สวัสดีครับก็กลับมาพบกับผมกันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้ก็มาถึงในเดือนที่ 9 นะครับรีวิวงาน ichiban kuji ในเดือนกันยายนปี 23 นั่นเอง สำหรับเดือน 9 นะครับงาน ichiban kuji ถ้าเทียบกับเดือนที่ผ่านมาก็ มันไม่ได้เหงาแต่ว่ามันจะไม่ แบบว่ามีให้เลือกเยอะแยะมากมายเหมือนเดือนที่ 8 เนาะแต่ผมว่ามันก็มีงานที่น่าสนใจค่อนข้าง เยอะพอสมควร อันดับที่ 3 ผมให้เป็นเรื่องของ jujutsu kaisen ละกันจริงๆต้องพูดก่อนว่าผมลังเลระหว่าง jujutsu kaisen กับ My Hero Academia เนาะ แต่อย่าง jujutsu kaisen อย่างเงี้ยมันไม่ได้ทำออกมาบ่อยทุกๆเดือนนะครับแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นภาคก่อนชิบูย่าเนาะใครที่ดูอนิเมะก็น่าจะดูกันแล้วก็คือเป็น ช่วงสมัยเรียนของอาจารย์โกโจแล้วก็ เกโทนะครับก่อนเกโทจะแบบว่า ใจแตก เริ่มกันที่งาน A เลยครับก็เป็นตัวของอาจารย์โกโจ ส่วนสูง 18 เซนก็น่าจะเป็นงานฐาน ถ้าดูจาก posture หรือว่าแบบว่า detail เลือดอะไรเงี้ยก็น่าจะเป็นตอนที่โดนแบบป่าโทจิกระซวกไปรอบหนึ่งแล้วเนาะ แล้วก็มาเป็นที่รางวัล B นะครับรางวัล B เป็นตัวของ จะลืมชื่อทุกทีเลยก็คือเป็นเกโทนะครับ แบบเกโทโกโจ โทจิ สำหรับตัวเกโทส่วนสูงก็จะอยู่ที่ 16 เซนนะครับ ถ้าเทียบกับตัวโกโจแล้วผมว่าตัวโกโจน่าสนใจกว่าเนาะ แล้วก็ต่อมาเป็นรางวัล C ซึ่งคิดว่าจะเป็น รางวัลที่ได้รับความนิยมในชุดนี้เนาะก็คือเป็นตัวของป๋าโทจินั่นเอง ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูนะก็คือเป็นพ่อของเมอุมินั่นแหละ ส่วนสูงจะอยู่ที่ 17 เซนนะครับสำหรับตัวป๋าโทจิ แล้วก็มาดูที่รางวัล last one นะครับรางวัล last one ก็จะเป็นคล้ายๆรางวัล A เลยก็คือเป็นตัวของอาจารย์โกโจ ส่วนสูงแน่นอนมันเท่ากันเลยครับ 18 เซน ในเวอร์ชั่นเป็นสี metallic นะครับแล้วก็เลือดที่เป็นสีฟ้า ทำไมเลือดต้องเป็นสีฟ้าอันนี้ผม จำไม่ค่อยได้ไม่ค่อยชัวร์ งาน ichiban kuji เอาจริงๆก็มาลูกเล่นแบบนี้ค่อนข้างบ่อยก็คือว่า จะเป็นตัวคล้ายๆกับงานรางวัล ABC สักตัวนึงอะแล้วก็เปลี่ยนเป็นสี metallic อย่างนี้ สำหรับคนที่เป็นสายนักสะสมสี metallic เนี้ยก็อาจจะถูกใจสิ่งนี้ มาต่อที่อันดับที่ 2 ของเรานะครับก็ขอพูดก่อนว่าอันดับ 2 อันดับ 1อ่ะ คือผมค่อนข้างลังเลนะว่าจะให้ใครเป็นอันดับ 2 ของอันดับ 1 แต่สุดท้ายก็ต้องให้งานใดงานหนึ่งเป็นอันดับ 2 หรือ 1 นะครับ ฉะนั้นอันดับ2เราบอกเลยว่าช่องเราก็ไม่เคยพูดถึงงานนี้เลยนะเพราะว่าปกติมันจะ ไม่ค่อยมีงานกล่องอะสำหรับเรื่องนี้แต่ปีนี้เหมือนจะทำมากันค่อนข้างเยอะเลยนะ ขนาด Line Vibration Star เนี้ยก็ เหมือนเริ่มผลิตเรื่องนี้มาเรื่อยๆนะครับก็คือเรื่องของ Hunter x Hunter นั่นเอง ที่มากไปกว่านั้นก็คือเป็น Master Line นะครับ Master Line นี่ก็หมายถึงตัวแบบสเกลประมาณ1:6อะไรเงี้ย อาจจะไม่ใช่ทุกงานนะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบสเกลใหญ่สะใจนะครับ ผมไม่แน่ใจเนาะว่าทำไมช่วงนี้ถึงแบบมีงาน Hunter x Hunter ค่อนข้างเยอะเลย เริ่มจากรางวัล A นะครับก็คือ หนุ่มกรของเรานั่นเองส่วนสูงของกรจะอยู่ที่17เซนติเมตรซึ่งผมว่ามันก็ ไม่ได้ตัวเล็กนะเพราะว่ามันเป็นท่าย่อหมัดเป่ายิงฉุบอยู่มันก็เลยแบบว่า ส่วนสูงก็เลยจะเตี้ยนิดนึงเนาะ ถ้าดูจาก prototype อาจจะเห็นว่าจะเป็นสีที่แบบสี blush ไล่สีค่อนข้างโอเคนะแต่ว่าต้องรอดูของจริงอีกทีว่าจะ สวยเหมือนตัว prototype หรือเปล่า ต่อไปก็เป็นรางวัล B ก็คือนักฆ่ามือฉมังนะครับเรน ส่วนสูงอยู่ที่22เซนติเมตร action ของ Master Line ลายนี้ก็จะแบบว่าไม่ค่อยมีอะไรมากเนาะ ค่อนข้างธรรมดาธรรมดาประหยัดเนื้อที่ แล้วก็มาดูที่รางวัล C นะครับรางวัล C จะเป็นตัวของ คุโรปิก้านั่นเอง คุโรปิก้าส่วนสูงจะอยู่ที่22เซนติเมตรเหมือนกัน มาในเวอร์ชันสไตล์กระเป๋าน่ารักน่ารักนะครับ ต่อมารางวัล D เป็นตัวของเลโอเนโอนะครับส่วนสูงจะอยู่ที่27เซนนะครับซึ่งสูงมากนะครับเอาจริงๆงานโมเดลส่วนสูงประมาณ30เซนอะคือน่าจะแบบ สุดๆแล้ว ต่อมาเป็นงาน last one นะครับก็คิดว่าทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่ามาสีตัวเนี้ยฉะนั้นตัวที่5น่าจะเป็นตัวไหนนะครับก็คือ ฮิโซกะนั่นเองนะครับผู้ชื่นชอบกรเป็นพิเศษ
โอ้ โอ้ ก่อน ก่อน
บอกส่วนสูงไปยังนะส่วนสูงอยู่ที่26เซนนะครับ งาน Hunter x Hunter ก็ประมาณนี้นะครับซึ่งผมว่าเป็นงานที่น่าจะได้รับความนิยมค่อนข้างสูงเลยทีเดียว ไม่แน่ใจนะว่าช่วงที่ผ่านมางาน Hunter x Hunter งาน ichiban kuji เคยทำมาบ้างหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเป็นช่วงเนี้ยช่วงที่ผ่านมาไม่นานอ่ะมันจะไม่มีเลยนะครับ เราก็เดินทางมาถึงระดับที่1ของเรานะครับ คิดว่าทุกคนน่าจะพอเดาออกแล้วสำหรับคนที่ติดตามงาน ichiban kuji อยู่แล้วนะมันก็คือเรื่องของ dragonball อีกแล้วครับท่าน จริงๆไม่ค่อยอยากให้ dragonball นะเพราะว่ามัน ได้อันดับหนึ่งมาค่อนข้างบ่อยแล้ว งานนี้มันน่าสนใจจริงๆนะครับแล้วก็คิดว่าราคาความนิยมอะไรเงี้ย สูงแน่นอนสำหรับงานนี้ เริ่มจากรางวัล A ก่อนเลยนะครับรางวัล A ก็คือทรงโกฮังในชุดของ เกรสไซยาแมน ร่างซูเปอร์ไซยาส่วนสูง 25 เซนนะครับ งานนี้ก็เป็น Master Line เหมือนกันฉะนั้นใหญ่สะใจแน่นอน คิดว่าตัวโกฮังตัวนี้คนน่าจะตามหากันแน่นอนนะครับเพราะว่า หลายๆคนชอบโกฮังในชุดเกรสไซยาแมนนะแล้วก็เป็นซูเปอร์ไซยาด้วยแล้วก็ Master Line อีกงาน ichiban kuji ไม่อยากคิดภาพเลยนะครับว่าช่วงออกมาใหม่ๆราคาจะสูงแค่ไหนเนาะ ตัวต่อมาก็น่าจะตึงไม่แพ้กันเลยนะครับก็คือเป็นดราบูด้านะครับ ก็เป็นตัวที่งานทางพี่จีนนี่ทำออกมาก่อนล่วงหน้านะครับเหมือน ปกติงานกล่องงานจับฉลากมันจะไม่มีตัวดาบูด้าเลยนะ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีสำหรับนักสะสมนะครับคุณได้พบกับดาบูด้าใน งานลายเส้นแล้ว ส่วนสูงจะอยู่ที่27 เซนนะครับสำหรับดาบูด้าเนาะ ต่อมาเป็นตัวของ คิดบูนะครับหรือว่าเป็นจอมันบูร่างเด็ก ที่ผ่านมาตัวจอมันบูร่างเด็กอ่ะมันเคยมีมาแล้วแล้วก็พอมันเหมือนเป็นแค่ ไม่กี่งานที่มีเป็นจอมันบูร่างเด็กนะครับราคาสูงมากสูงแบบ ครึ่งหมื่นก็เป็นไปได้นะฉะนั้นตัวนี้ก็อาจจะมาแบบว่า เป็นทางเลือกสำหรับนักสะสมนะสำหรับคนที่จ่ายตัวเก่าไม่ไหวแล้วก็ สะสมตัวนี้แทนก็ได้ ส่วนสูงอยู่ที่18 เซน รางวัลดีนะครับแน่นอนงาน dragonball ก็ต้องมีซนโกคูเกือบทุกงาน ส่วนสูงซนโกคูอยู่ที่25 เซน สำหรับรางวัลดีผมว่าน่าจะสู้ ABC ไม่ได้นะ ABC น่าจะแบบ ฮอตฮิตกว่า สุดท้ายก็มาที่งาน last one นะครับซึ่งคิดว่า ตึงใช้ได้แน่นอนก็คือ ตรงโกฮังนั่นแหละแต่เป็นแบบร่างเกรสไซยาแมนเลยนะครับส่วนสูงอยู่ที่25 เซน เท่าที่ดู prototype ก็น่าจะสลับหัวได้เนาะสำหรับเกรสไซยาแมนเป็นใส่หมวกกันน็อกกับใส่ผ้าโพกหัวที่ไปศึกชิงเจ้ายศภพนะครับ ตัวนี้ผมคิดว่าออกมาใหม่ๆราคาน่าจะแบบสูงเกิน 3,000 แน่นอนนะ ก็ต้องรอดูกันอีกทีว่าจะเป็นอย่างที่ผมพูดหรือเปล่าสำหรับเกรสไซยาแมนงาน last one นะครับ หมดแล้วนะครับสำหรับ ichiban kuji ในเดือนกันยายน ของเรานั่นเอง แนะนำให้ทุกๆคนก็เก็บตังค์รอ ซื้อกันเลยนะสำหรับงานจับฉลากเดือนนี้ ประมาณนี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วกดติดตามมาดูกันว่าต่อไปผมจะมาพูดคุยหรือว่ารีวิวอะไรกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ